หน่วยที่ 25 ต้นไม้แสนรัก เรื่องรูปร่างลักษณะของต้นไม้ สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้พบกับครูต่อยอีกครั้งหนึ่ง เด็กๆคะสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ หน่วยการเรียนรู้ที่ 25 ซึ่งมีชื่อหน่วยว่าเรื่อง ต้นไม้แสนรัก เด็กๆสงสัยใช่ไหมคะว่าทำไมแต่ละต้นหน้าตาไม่เหมือนกันเลย บางต้นอาจจะมีแต่ ผลไม้ บางต้นอาจจะมีแต่ดอกไม้สวยๆให้เราดู แต่ก่อนที่เราจะเรียนรู้ครูต่อยถามก่อนค่ะว่าวันนี้เป็นวันอะไรคะ วันจันทร์ที่ 29 เดือนพฤศจิกายน พศ 2564 ใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ใครที่จำได้ เดี๋ยววันนี้ครูต่อยจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ถึงรูปร่างลักษณะของต้นไม้กัน ว่าจะเป็นอย่างไร อยากรู้แล้วใช่ไหมไปเลยค่ะ
เรื่องต้นไม้สองต้น นักเดินทางสองคนเดินทางในตอนกลางวัน ตอนที่พระอาทิตย์ส่องแสงร้อนแรง เหงื่อของพวกเขาไหลย้อยท่วมตัว เมื่อเดินจนเดินไม่ไหวแล้ว พวกเขาก็หาร่มเงาจากต้นไม้แถวนั้น พวกเขามองขึ้นไปยังต้นไม้ซึ่งมีใบไม้มากมาย ให้ร่มเงาพอที่ชายสองคนจะนอนได้อย่างสบาย
เจ้านี่มันช่างเป็นต้นไม้ที่ไร้ประโยชน์เสียจริง ผลก็ไม่มี ได้แต่ทิ้งใบไม้ให้รกพื้นดิน
ต้นส้มเอ่ยกับต้นไม้ใหญ่ซึ่งมีแต่ใบไม้
เจ้าไม่เห็นหรือว่าพวกเขาเลือกที่จะนอนใต้ต้นของข้า เจ้าอาจเป็นต้นไม้มีผลทำให้ท้องอิ่มได้ก็จริง แต่ยามนี้พวกเขาเหนื่อยล้า ต้องการนอนหลับพักผ่อน ข้ากับเจ้าล้วนมีผลประโยชน์แตกต่างกัน ไม่มีใครไร้ประโยชน์หรอก
ต้นส้มที่รับฟังก็ได้แต่นิ่งอึ้งไปกับคำพูดอันเป็นความจริงของต้นไม้ใหญ่ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ของทุกอย่างล้วนมีประโยชน์แตกต่างกัน
เด็กๆก็ได้ดูนิทานกันจบแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆก็พอจะรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าต้นไม้แต่ละต้นนั้นก็มีประโยชน์ที่แตกต่างกันออกไปใช่ไหมคะ และในวันนี้คุณครูก็จะมาสอนเด็กๆเรื่อง ลักษณะรูปร่างของต้นไม้นะคะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยนะคะเด็กๆ
ต้นไม้ก็คือ พืชยืนต้นขนาดใหญ่ ต้นไม้จะมีอายุยืนยาว เมื่อเปรียบเทียบกับพืชในลักษณะอื่นๆนะคะ ต้นไม้ก็จะมีมากมายหลายชนิด มีทั้งแบบยืนต้นและก็ล้มลุกนะคะ ต้นไม้เป็นส่วนประกอบสำคัญของภูมิประเทศตามธรรมชาติด้วยนะคะ เด็กลองสังเกตดูในภาพนะคะลูกว่าต้นไม้เนี่ยจะมีหลากหลายแบบมากเลยนะคะ มีทั้งแบบทรงสูงนะคะ หรือว่าแบบพุ่มเตี้ยนะคะ บางชนิดก็จะมีรูปทรงเป็นสามเหลี่ยมก็มีนะคะเด็กๆ เห็นไหมคะว่าต้นไม้จะมีรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ต่อไปเราก็มาดูลักษณะใบนะคะ ใบก็จะมีขนาดต่างกัน มีสี มีรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกันไปนะคะบางชนิดก็จะเป็นใบเรียวยาว บางชนิดก็จะเป็นห้าแฉก หรือว่าบางชนิดก็จะมีใบเป็นหยักๆนะคะ บางชนิดก็จะมีใบที่มีรูปทรงคล้ายหัวใจก็มีนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วนะคะก็จะมีลักษณะเป็นสีเขียวนะคะ ต่อไปเรามาดูรูปร่างลักษณะของดอกและก็ผลนะคะ ดอกกับผลเนี่ยนะคะลูกจะมีรูปร่าง มีสี มีขนาด แม้กระทั่งกลิ่นที่แตกต่างกันออกไปนะคะ และก็ยังมีชื่อเรียก ของต้นไม้ต้นนั้นๆนะคะ ที่แตกต่างกันออกไปด้วย อย่างเช่น ต้นมะม่วงนะคะ ต้นแอปเปิล ต้นกล้วย ต้นอ้อย และต้นมะนาวนะคะเด็กๆ
เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆได้เรียนรู้ถึงรูปร่างลักษณะของต้นไม้กันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้ครูต่อยจะเสริมพยัญชนะให้เด็กๆนะคะ
ดอเด็ก เขียนหัวกลม ลากลงมาแล้วลากขึ้นไป แล้วลากเส้นโค้งไปทางขวาและตรงลงมา ตอเต่า เขียนหัวกลมๆ ขีดเฉียงลงมา ลากขึ้นไปแล้วเขียนขยักขึ้นลง และลากเส้นตรงต่อลงมา
ไปงานวันนี้คุณครูให้เด็กๆระบายสีต้นไม้ให้สวยงามแล้วเขียนตามเส้นรอยประดอเด็กกับต่อเต่านะคะ ส่วนภาษาอังกฤษให้เด็กๆเรียนวิดีโอกับ teacher ก่อนนะคะวันนี้ ภาษาจีนให้เด็กๆวาดรูปต้นไม้ที่ตัวเองชอบ เดี๋ยวเด็กๆฟังจากเหล่าซืออีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้คุณครูขอจบคลิปการสอนแค่นี้นะคะเด็กๆ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ครั้งหน้าเด็กๆดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ